เราจะไปถามงานบังกันนะคะว่าเสร็จถึงไหนแล้ว จะเที่ยงนะบังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสร็จถึงไหนแล้วคะหลังนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณ 40-50% แล้วครับ
อ๋อ
50% แล้วเหลือผนังในหลังคากระเบื้องกระจก เก็บรายละเอียดครับผมตอนนี้เราก็เริ่มทาสีข้างนอกแล้วนะครับ
ใช้เวลากี่วันแล้วคะรวมทั้งหมดทั้งมวล
ตอนนี้
อย่ารวมนับหยุดไม่ต้องไม่ทำงาน
ช่างทำงานมาประมาณ 20 วันนะครับก็หยุดไป
20 วันค่ะ
10 กว่าวันเพราะว่ามี
ในขนาดไซส์ที่
9 คูณ 13 เมตร ยังไม่รวมตัวหลังคาที่ยื่นออกไปอีก 4 เมตรนะครับผม
4 เมตร 4 เมตร 9
4 คูณ 9 เมตรครับ
ค่ะ รวมหลังเนี้ยบังรับผิดชอบทั้งหมดทั้งมวลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่หลังคารากฐานขึ้นมาเลย
รากฐาน
แล้วก็มีบอกเกอร์มีถักแซกพร้อมเบ็ดเสร็จนะครับ
โอเค
ตัวนี้ก็ตีไปก็
ล้านนิด
เฉลี่ยอยู่ประมาณล้านหนึ่งนะ
ๆก็มีการเพิ่มเติมนะคะแยกเป็นหมวดหมู่
ใช่ครับ
สอบถามที่จริงอ่ะ เอาอยู่ได้แล้วก็
ตัวนี้จริงๆเริ่มต้นอยู่ที่เกือบ
ประมาณ 900,000 กว่า
900,000นะครับ 900,000 แล้วแหละแล้วก็จะมีเพิ่มก็มีเพิ่มความหนาอย่างเช่น เราตอนนี้เรามีเพิ่มหลังคาหนาขึ้นมานะครับ เป็น 2 นิ้วจาก 1 นิ้วเป็น 2 นิ้ว แล้วก็มี ผนังบางส่วนที่รับแดดมากขึ้น
ที่จริงพร้อมเข้าอยู่900,000 กว่าก็อยู่ได้ละ
อยู่ได้แล้วครับอยู่ได้แล้วก็ไซส์ตัวนี้
อ๋อโอเคค่ะหลังนี้กี่ห้องนอน
2 ห้องนอน
2 ห้องน้ำ
2 ห้องน้ำ1 ห้องแมว <laughs> 1 ห้องโถงกับ
เดี๋ยวนะห้องแมวจะหรูมาก
ห้องแมวใหญ่กับห้องนอนเล็กเลยครับ
<laughs> มีเหน็บ
แต่แมวหลายตัวครับแมวหลายตัว
แมว 3ค่ะ 3 ตัว
แล้วก็ จะมี ตัวห้องโถงใหญ่นี่ก็จะแบ่งออกเป็นครัวอยู่ในตัวนะครับแล้วก็จะมีระเบียงหน้าบ้านอีก
ค่ะ ค่ะตัวนี้ค่ะ
2.5 คูณ5 เมตรนะครับ ตัวระเบียงหน้าบ้าน
สเปคแข็งแรงแค่ไหนเนี่ย
ครับ
มีอะไรแท้ ไอ้แท้อ๋อ
ไป
โอเค
สเปคแข็งแรงแค่ไหน ตัวงานโครง งานโครงสร้างและ
เสร็จยังลูก
งานคานนะครับใช้6คูณ
พัตเตอร์
2ตัวซอยพื้น4คูณ2นะครับผมซอย40 40นะครับผมตัวนี้
โอเคค่ะ
ครับผม
40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะฝากติดตามชิ้นงานหลังนี้ด้วย แท้มานี่ มีพัตเตอร์ลูก พัตเตอร์มึงไม่ใช่เหรอ เอาไว้เลยเอาไว้เลยเอาไว้เลยลูกเอาไว้เลยไว้ใช้เลย โอเค ฝากตังไว้ไหมเนี่ย
ในบ้านเข้าได้ น้ำในบ้าน
ฝากตังไว้กับอันนี้ก่อนมีไข่มีมาม่ามีข้าวโอเคเอาตามนั้น
แล้วฝากไปยัง